เห็นไหมโอเคไหม
โอเค
โอเคโอเค
ได้ไม่ได้ดิ
ไปเดินไป ดูป่าตอดป่าตอดบัง ไอ้ดอกมาถา ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่คลองบ้านบ่อดานนะครับ เห็นกระชังไหมครับ กระชังนั้นคือกระชังของโกออสนะครับเป็นกระชังที่ผมไม่เคยขึ้นมาตกนะครับวันนี้ขออนุญาตโกออสครับเดี๋ยวเราจะไปตกกระชังใหม่กันนะครับวันนี้แต่อาจจะไม่ขึ้นบนกระชังนะครับตกข้างๆตรงศาลานั่นนะครับ เจ๊กลองดูครับวันนี้เหยื่อที่ติดมาเป็นเหยื่อปลาดอกหมาก กับกุ้งแล้วก็มีปลาทูแขกติดมาครับใช้คันเหลืองกับคัน ลอยเหยื่อเหมือนเดิมครับเดี๋ยวจะตกแบบลอยทุ่นกับลอยเหยื่อครับ ลองดูครับวันนี้เราจะ หาปลาจากกระชังใหม่นี้ได้ไหมครับ นี่ไม้หักไม้หักเห็นไหม นี่ไม้หักเห็นไหม ไม้หัก
ป
ปลา
ลาตัวใหญ่ เราได้ปลาตัวใหญ่เริ่มเลย
ปลาอะไรอ่ะ ปลาอะไรอ่ะ
ปลาตัว
ปลาอะไร
ปลาตัวใหญ่
ใหญ่มากไหม โอ้ตายแล้ว
เท่านี้เลยตัวใหญ่เริ่มเลย
เท่าไหน
แบบตัวใหญ่ไปเลยจะมี
โอ้
ตัวใหญ่
ใหญ่ไหม
ที่เขาได้ตกปลาเฮ้ย ปลาตัวใหญ่ตัวนู้นเลย
ตัวใหญ่ใช่ไหม
ที่เราเล่นผีฉันบอกว่ามันมีปลามันมีปลาไป ได้เลยดีน้ำไม่ดังกันเลยไหม
เราเลือกช่องนี้นะครับ ก็ จะลำบากหน่อยแต่ว่าก็น่าลุ้นครับเดี๋ยวคันลอยเหยื่อผม ลอง อย่าให้มันพันกับคันลอยทุ่น เอาไงดี ตรงนี้ก่อนครับ คันลอยเหยื่อเดี๋ยวลองตรงนี้นะครับ
อย่าโทรกันเลย
อะไรนะ
ทำไมไม่ดูกัน
นี่มันเกี่ยวหรือยังเนี่ย
ทำเกี่ยว
เอ้ามันลงไปถึงมันเกี่ยวเลยไหมเนี่ย
เกี่ยวเต้
เกี่ยวอะไร
เกี่ยวปลา
ปิดเบรกหน่อยนะครับ
ไปยังส่วน มันพูด
แล้วเราก็
ให้ลงมา
วางไว้ตรงนี้ครับ ทุลักทุเลหน่อยครับ วางไว้นี่นะครับ
บากระเด็นเอา
ไม่มันทำยากไง
อ่ะ
เอาผู้บัง เหยื่อปลาดอกมะกับกุ้งถึงกับปากกล้วย ครับ
ระวัง ฉันจะลงไป
แล้วก็ คันลอยทุ่นเดี๋ยวก็ต้องปลายคันเนี่ยครับมันจะยากๆหน่อยนะครับเพราะมันแคบครับอ่ะ
โอ้โห
เอางี้แล้วกัน
ได้ปลาพอดีเลยเหรอ
เอางี้แล้วกันครับเอางี้แล้วกัน แล้วก็คันลอยทุ่นเราก็ลองตรงนี้ครับเดี๋ยววัดน้ำก่อนนะครับ ไม่เคยตกก็ต้องวัดน้ำก่อนครับ
ระวังด้วย แต่เขาเกี่ยว
เหยื่อกุ้งครับติดเหยื่อกุ้งมา แต่น้ำไม่รู้ลึกตื้นแค่ไหนตรงนี้ไม่เคยตก เอากล้องแล้ว
ของน้ำมึง ทำไมล่ะ
นี่ไง
เล่นนั่นเขียว
เดี๋ยว จับไอ้นั่นไว้
อาจจะอันเป็นเขียววะ โอ้ย
อ๋อน้ำตื้นหรอกน้ำไม่ลึก
เออ น้ำลึก
น้ำตื้นน้ำตื้น
น้ำตื้นก็ตามสิ แล้วได้ไปไหมเนี่ย
ได้ที่ เดี๋ยวเราต้องตั้งหลักก่อนนะ
อย่าโทรอย่าโทร อย่าโทรนะ
แมวเยอะมากครับคราวนี้ไม่ได้ตกดีแล้วครับแมวกวนครับผม แมวเต็มเลยเอาแมวออกหน่อยเฮ้ยมีปลากินแล้วด้วยเอาแมวออกหน่อย
โอเคเอาไม่เอาหน่อย
มีปลากิน
เอ้ยมันติดอ่ะ
คันลอยทุ่นครับ
มันติดอ่ะ
มันติดอะไร
ติดในนี้
ไม่ติดหรอกหนูออก
โอ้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 ลูกมันออกไม่ได้
ได้
ฉันตัวเล็ก
เดี๋ยวปลาครับปลาวัดครับ
เฮ้ยให้ด้วยนั่นไง
เอาข้างปาน
ให้ด้วย
นี่แมว ข้างปานครับตัวแรกมาแล้วนะครับข้างปานไซส์สวยเลยครับแต่ว่าปัญหาคือเนี่ยเอาแมวออกหน่อย
ว้า มันจะทำไมไม่ออก
เอาแมวออกหน่อย
อย่ากินปลาอย่ากินปลา
นี่ครับ กระชังโกออสเราได้เต็มแรกแล้วนะครับข้างปานไซส์สวยครับไอ้รู้ไม่ได้รู้ เฮ้ยไม่ได้รู้เอาออกหน่อยให้หน่อย
ไม่
อุ้มมันนะอุ้มมัน
ตบ
เอ้ยอย่าตีมัน
ตบที่เหมือนมันจะกินปลา
ไม่ได้เดี๋ยวข้างปานครับไซส์สวยครับแต่ไม่ทันกับแมวนะครับงานนี้
อ๋ออ๋อลูกอ๋ออ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ มันหา ไปกินไปหาที่อื่นไปหาที่อื่น
เราจะตกยากหน่อย กดกับป่าเนี่ย ปลาครับ เก๋าครับ ปลาเก๋าไซส์สวยครับโก้เอาปลาเก๋าเอา นี่ครับปลาเก๋าไซส์สวยเลยครับ นี่ครับ โก้ปลาเก๋าเอา นี่เก๋านี่เลี้ยงได้ใช่ไหม เนี่ยจุดขาว เอาไม่ได้ ไอเนี้ยนะ เนี่ย ไอชานะเก๋าครับเก๋า เก๋ามัน ตัวที่สอง ผมได้เก๋ามาอีกหนึ่งแล้วครับข้างปานหนึ่งเก๋าหนึ่ง นี่ครับ ไซส์สวยนะครับโตช้านะครับพี่เขาบอกเก๋าชนิดนี้นะครับ โอ้ย ได้เลือด ปลาอีกแล้วครับโอ้โอ้แมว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 โอ้ โอ้ปลาครับปลา ปลา ไม่รู้ปลาอะไรก็เนี่ยนะอ๋อเก๋าแล้วโก้ เก๋าอีกตัวครับเอาไหมโก้พันนี้ พันนี้เอาได้ไหมเออเอานี่ครับตัวที่3แล้วครับ คราวนี้เอาได้นะ เพื่อความเมามัน <laughs> กลืนแต่ปลดได้ ปลดด้วยนู่ได้ปลดด้วยครีม เดี๋ยวผมปลดให้เดี๋ยวผมปลดให้เอาเสื้อไหมได้เดี๋ยวผมปลดให้ เดี๋ยวแป๊บนึง เดี๋ยวปลดปลาก่อนนะครับ เก๋าเสื้อใช่ไหมนี่เก๋าเสือนะครับชนิดนี้นะครับ เก๋าเสือ เก๋าเสือ มันน่าตายไหมเนี่ยว่านั่นนะ โอ้ มันคือเก๋าเสือ วันนี้เป็นอีกวันนะครับที่เรามาตก ข้างกระชังของโกออสนะครับแต่วันนี้ผมไม่ได้ขึ้นกระชังนะครับผมจะมาตกบริเวณตรงนี้ครับมันจะเป็นช่องน้ำที่อยู่ระหว่างกระชังกับตลิ่งนะครับเดี๋ยวจะลองหย่อนบริเวณนี้ดูครับวันนี้มีเหยื่อเป็นปลาทูแขกกับ กุ้งแล้วก็ปลาดอกหมากที่ หลายวันแล้วครับ เอามาครับวันนี้ใช้เป็น2คันนะครับคันใหญ่วันนี้พายแดงมาเที่ยวครับแล้วก็ คันเล็กครับคันใหญ่ผมใช้เกี่ยวเหยื่อชิ้นใหญ่เลยนะครับเดี๋ยวแล้วก็คันเล็กนี่เดี๋ยว ใช้เบ็ดเบอร์7ครับ ตกปลาเล็กๆไป แล้วก็คันสีฟ้าให้น้อง ตกครับให้น้องที่มาด้วยกันตกนะครับ ลองดูครับวันนี้เราจะมีปลากลับบ้านติดไม้ติดมือไหมครับ ลองคันใหญ่กันก่อนครับ เอาหัวปลาทูแขกครับเกี่ยวหย่อนไว้ตรงนี้ครับแถวๆนี้
นี่ข้างล่างนี่
เดี๋ยวว่าจะไปย้อนตรงนั้นนะ
เดี๋ยวดังฟังนะคือได้เดินดัง
โดดได้อะ แมวกวนอีกแล้ว
ตัวนี้กับตัวนี้
ตีเลยครับลำตีเลยลูก นี่ครับ คันใหญ่ผมใช้หัวปลาทูแขกนะครับ หย่อนไว้ใกล้ๆตรงนี้ครับเดี๋ยว ลงไปแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ หย่อนไว้นี่ครับ นี่ครับหย่อนไว้
ลูกอันนั้นเนี่ยตึงได้เลย
คลองมาไม่รู้นี่โอ้ยข้างล่างไอ้ตึงนี่มันตึงเลยว่ะ ใส่อะที่ให้แมวมันนานเหรอ เดี๋ยวแป๊บนึง แมวกวนครับ ตีมันตะมันได้ไม่โดดมา <laughs> ก็มันโดดมาแล้วเนี่ย แมวกวนครับ รักทุเลนิดนึงครับ คันใหญ่ลงไปแล้วครับ มันนานคันใหญ่ลงไปแล้วนะครับเดี๋ยวคันเล็กผมใช้เบ็ดเบอร์7นะครับ เกี่ยวชิ้น ปลาทูแขกชิ้นเล็กๆครับ คลองมาไม่รู้ว่าลำไหนวะ ถ้าคลองก็จบนี่ ไม่รู้ว่ามีพวกขี้ยะพวกอะไรบ้างไหม ตอนบ้างไหมลำ ไม่ตึกๆเลย เดี๋ยวมันก็มา คันเล็กก็หย่อน แถวนี้แล้วครับใกล้ๆมาสองคันครับวันนี้ หย่อนข้างๆตรงนี้ครับไม่รู้จะเกี่ยวไหมครับผมก็เสียวอยู่มันมีตาข่ายนั่นอยู่ครับ เรียบร้อยครับสองคัน ที่เหลือรอลุ้นครับลงไปแล้วครับ เอาเร็วติดไหมติดแล้วมาเลย หงแดงรู้มัน <laughs> ร้อย เล็กแรง พี่เอา ระวังเพราะพันน้ำเราพันน้ำเปิ้นหน้าเราไอ้ ร้อยแรกเก็บไว้กูออด <laughs> เอามานี่กูนานปลดได้ เอาไส้ไหนนู่ไว้ น้องเขาได้แล้วนะครับผมยังแห้วอยู่ครับลูกกระพงแดงครับ เก็บไว้ให้กูออดไหม ถ้าเก็บไว้ให้กูออดเอาทีวิดน้ำมันใส่น้ำถึงเอาปลาใส่ นั่นนะ นี่ครับลูกกระพงแดงครับตัวแรกครับ ไม่รู้มั่วมาแล้วกูก็ กุ้งหลายวันนะ โอ้
บางที
เอาตาเดียวนี้ พร้อมต่อสู้กันนะ
มาไปไหนแล้ว
ใช้มันเงียบแบบนี้อ่ะเอาเร็วปลาเร็ว
เอาเลย
กินวังน้อยอ่ะนี่
เอาเลย
เก๋า
บอกให้ไม่กินนี้
<laughs> กินอยู่นานนี่อมอยู่นี่กลืนเลยเก๋าครับมาอีกแล้วครับเก๋าตุ๊กแกครับกลืนครับ กินเงียบไปนี่กลืนอยู่ตั้งนานเลยนี่ บ้าจริง แล้วใช้มันทุลักทุเลพันนี้วันนี้
บ้าก็ไม่โป๊ะ
บ้าไม่ตอดแต่ปลา
ก็ไม่โป๊ะ
แต่กินไม่บอ ขอปลดปลาก่อนนะครับเก๋าครับ กินตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ แมวมาเฝ้าโกอยู่เว้ย <laughs> เวรกรรมอ่ะ คิดตังค์เท่าวะ เรียบร้อยครับคิดตังค์ครับมาแล้วครับกว่าจะได้ครับ6 โมงกว่าครับคิดตังค์เนี่ย เอาลังอ๋ออยู่นี่ คิดตังค์ ครับเนี่ยคิดตังค์ไอ้แมวก็ล้วนอ้ายไปเร็วเดี๋ยวคิดตังค์แทง คิดตังค์ไรไม่รู้ก่อนนะ คิดตังค์ไรไม่รู้ตัวหลายลาย ไม่ใช่ไอ้รู้ โอ้แมวนี่ไฮเดี๋ยวนะครับแป๊บแมวกลัวนะครับได้ขี้ตังมาตัวครับขี้ตังอะไรไม่รู้ครับนี่ครับ กว่าจะได้ครับอันตรายมากเพราะว่าตอนนี้ มันไม่ถนัดเลย แมวนี่แล้ว นี่ครับขี้ตังครับ เหยื่อสุดท้ายครับก่อนกลับบ้านครับ มา เพื่อความเมามัน เหยื่อสุดท้ายแล้วนะครับหมดเดี๋ยวนี้กลับบ้านกันนะครับ กินทันตาเห็นจริงนะ โกว่าแล้ว เดี๋ยวเราเกี่ยวเหยื่อสุดท้ายครับแล้วเรา หมดเหยื่อนี้ ก็ถ้าไม่ได้ปลาก็วันนี้ก็เป็นอันว่า แพ้นะครับ เอาเหยื่อสุดท้าย เหยื่อสุดท้ายท้ายสุด มันไม่อ่านกินลาวกินเสือไหม แต่เดี๋ยวมันพาพอวางนึกมันกินเลยก็ดู มีปลาเล่น มีปลาเล่นเหยื่อเราครับโอ้โอ้โอ้ โอ้ครับออกนู่นแล้วครับ สาย เรียบร้อย เรียบร้อยครับ เหยื่อสุดท้ายครับก่อนกลับบ้านครับ เอาจนได้ครับผม <laughs> สากซ้ายสวยครับ ก็ว่าแล้วมันเดี๋ยวตามอยู่ทางนาเนี่ย ผมใช้วิธีลอยเหยื่อ กลางน้ำนะครับนี่ครับ เหยื่อสุดท้ายครับได้เสมอ ที่อยู่เพราะว่า ผมใส่สลิงนะครับถ้าไม่ใส่สลิงคงจะแพ้อีกครับนี่ครับ เรียบร้อยครับ2 วันครับกับหมายนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยเอาโอกาสมาแก้มืออีกครั้งนะครับคลิปนี้ไปก่อนครับ สวัสดีครับสากครับสากสากสากเทพสาก ฮู้ฮู้ฮู้